สวัสดีครับอยากให้พี่เนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับอ่าโอเคครับ
สวัสดีครับ เอ่อผมชื่อไมเคิลครับผมเป็นลูกครึ่งอเมริกาผมเพิ่งมาอยู่ไทย ได้ประมาณปีแล้ว
อ่า สามปีนะฮะมาอยู่ไทยสามปี
ประมาณ ครับ
โอเคก็คืออยากจะถามว่าเนี่ย ตอนที่อยู่อเมริกาแล้วย้ายมาไทยเนี่ยมีความสับสนบ้างไหมระหว่างภาษาไทยอย่างเช่น
ครับ
อ่าผมบอกว่าเดี๋ยวไปวันหน้านะ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังอย่างนี้เราสับสนไหมครับ
อืม อืม ผมผมสับสนอยู่นะผมเคยถามทางคนเขาเขาพูดแบบผมถามว่าตรงนี้ไปที่ไหนเขาบอกว่านี่ต้องเดินตรงไปนะผมก็เดิน
อ่า
แต่บางทีคือแบบเขาบอกเลี้ยวเลี้ยว น้องเจอป้ายเสานี้ตรงแปดโมงอะแปดโมงถามแปดโมงมันคือเวลาไม่พี่หรือมันบัดรือ
อ่าเจอตรงแปดโมงแล้วให้เลี้ยว
อืม
พี่ก็คืองงว่าเฮ้ยแปดโมงแล้วเลี้ยวคือตรงไหน ก็คือเราสับสนภาษาไทยตอนที่มาอยู่แรก
อืม ใช่ครับบางทีแบบไม่ไม่ไม่อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมัน มันใหม่มันนิวส์เหรอมันใหม่มันไม่มันเบิร์ด
อ่าคือคือพอเขาพูดว่าไม่ก็คือไม่รู้เลยเฮ้ยว่าไม่ก็คือใหม่หรือว่ามันไม่หรือว่าไม่เอาหรือว่าอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืมใช่ใช่บางทีผมก็งงนะผมก็ถามเข้าไปเขาก็เอ้ยนี่มันไม่นะผมขอแบบไม่คือผมไม่เอา no แต่คือบางทีผมก็ไม่ใหม่ผมก็งงภาษาไทยมันยากมากเลยพี่
ก็คือแสดงว่านี่คือพี่มาอยู่ทาง ภาคไหนของประเทศไทยนะเขาถามได้ไหมฮะ
เพราะผมผมเป็นผมอยู่ใต้ครับผมอยู่ใต้ผมติดใต้
อ่า เอาคือมา <laughs> ย้ายมาย้ายมาอยู่ที่ไทยก็คือมาอยู่ทางโซนใต้ก็คือชอบเที่ยวทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมชอบเที่ยวทะเลผมลงห้วยทุกวันเลยครับเนี่ย
ห้วย ลงห้วยในทะเลโอเคแล้วอ่ะอย่างถามเลยสมมติคำว่าหลังตู้เย็น
ครับ
คิดว่าหลังตู้เย็นเนี่ยความหมายคือแบบไหนครับข้างหลังตู้เย็นหรือว่าข้างบนตู้เย็น
หลังตู้เย็นผมคุยกับพ่อผมปกติหลังตู้เย็นก็คือข้างหลังที่มันเสียบปลั๊กอะมันมีปลั๊กไฟ
อ่าใช่ครับ
ตู้เย็น
อ๋อคือเราเราสับสนเลยนะอ่ะแล้วคุยกับแม่ครับถ้าแม่บอกหลังตู้เย็น
ใช่สับสน แม่ แม่หลังตู้เย็นนี่คือข้างบนนะบางทีหาสีเขียวสีเขียวคือสีฟ้าน้ำเงินผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมันปันปรือ
คือ ก็คืองงกับแม่นั่นเองอ๋อคือแม่แม่พี่เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
อืมได้ ได้ครับเป็นคนใต้ครับเป็นคนใต้
เอาแม่เป็นคนไทยแล้วคุณพ่อนี่คือเป็น ฝรั่ง
เป็นต่างครับใช่ครับ
เป็นชาวอเมริกัน
อืมใช่ครับใช่
อ่าคือเรางงอ่ะสมมติพูดว่าชาไทยชาส้ม อะไรพวกเนี้ยคือเรางงไหมว่าเฮ้ยอันไหนคือชาอะไรกันแน่ ชาเย็นชาไทยชาส้มอย่างเงี้ย
ผม ชาไทยที่ผมผมเคยได้ยินนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะได้ยินแบบนมชมพูกับชาชาเย็นชานมอะไรพวกเนี้ยครับทั้งที่
นมเย็นอะไรเงี้ยอ่า
เออนมเย็น ทั้งที่มันก็สีชมพูทำไมเราไม่เรียกแบบ นมชมพูให้มันจบมันมีนมเย็นมันมีอะไรเต็มไปหมดงงเหมือนกันบางที
อืม แล้วงงงงพวกซีอิ๊วขาวส้มตำอะไรงงไหมฮะ
ครับผมก็เคยสงสัยทำไมบัวขาวมันยังเป็นสีดำผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่มันมีซีอิ๊วมันมีซีอิ๊วดำแล้วเออมัน มันมีซีอิ๊วขาวแต่มันเป็นสีดำก็ไม่ค่อยแปลกใจแล้วเท่าไหร่นะนี่มันอยู่จน
ครับ อ่าก็คืองงเหมือนกัน
งงครับผม
โหก็คือนี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่เราหามาได้นะที่เป็นเอ่อ ชาวต่างชาติที่มาอยู่ไทยแล้วก็สับสนกับภาษาไทยก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณ
ครับครับ
ไมเคิลอ่ะเดี๋ยวไมเคิลชื่อจริงว่าอะไรนะครับชื่อเต็ม
ผมชื่อไมเคิลดีแองเจโรครับเอลลูโก้
ๆอ่า
ฝากไว้ในนามครับฝากไว้ในนาม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแปะ ไอ จี ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากติดตาม
ครับ คุณครับ โอ้ครับผมยินดีครับยินดี
โอเคครับก็ขอบคุณคุณไมเคิลมากนะครับ
ครับครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
สวัสดีครับและนี่คือรายการ เรียนรู้ภาษาไทยกับมิสเตอร์จอห์นตามติดชีวิตการท่องเที่ยวประเทศไทยของมิสเตอร์จอห์น ความงงงวยของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในรายการเลยครับตามไปเลย บ๊ายบาย
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
Why so hot Thailand? Where do you live?
เอ๊ะพี่เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
อ่า yes ใช่ใช่ครับ
โอ้พี่มาเที่ยวไทย
ใช่แล้วผม
แล้วพี่จะไปไหนต่อคะ
เออผมจะไปเที่ยวแต่ว่าผมต้อง booking the hotel เอ่อจองห้องพัก
อ๋อได้ค่ะ งั้นพี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวได้แท็กซี่ให้ค่ะ
เอ่อบา Banana Hotel นะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะแล้วพี่ต้องจองโรงแรมใช่ไหมคะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องโทร อ่า call them
โอเค ค่ะได้ค่ะ
for it โอเค
เดี๋ยวถึง
อ๋อ เหรอ เอ่อ hello สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผม จะเอ่อ booking จองห้องพักครับ ผมมิสเตอร์จอห์นครับ
อ๋อได้เลยครับสามารถเข้ามาตอนบ่ายสามสิบห้าได้เลยนะครับ
บ่ายสามสิบห้าโอเค thanks bro
ครับครับสวัสดีครับ
So hot, so hot.
สวัสดีครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
อ่าห้องพักที่จอง
อ๋อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเช็คให้ครับ อ่าคุณจรใช่ไหมครับ
ใช่อ่าใช่ใช่
แต่ว่าคุณมาผิดเวลานะครับ
อ้าว why บ่ายสามสิบห้า
แต่ตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงครึ่งเองนะครับ คุณต้องมาบ่ายสามสิบห้าไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวผมนึกว่าบ่ายโมงสามสิบห้า
ไม่เหมือนกันนะครับ บ่ายโมงสามสิบห้าเนี่ยก็คือ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ส่วนบ่ายสามสิบห้าเนี่ยคือสิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ
โอ้ man my fault sorry
อ๋อไม่เป็นไรครับ มาใหม่นะครับ
Can we here?
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเดินเล่นกับหนูก่อนไหม
Okay. Uh, who are you? เป็นใครอ่ะ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
เข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้คำว่าบ่ายสามสิบห้าสามารถตีความได้สองแบบ นั่นก็คือบ่ายโมงสามสิบห้านาทีกับ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีซึ่งหากเราพูดเร็วๆแล้วนะครับ คนที่ไม่ค่อยสันทัดภาษาไทยก็จะสามารถตีความผิดไปได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับในการพูดเวลาของไทยเราใช้เวลาเทียบแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นควรพูดเป็น สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีกับ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองครับ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
โอ้น่ากินมากหิวเลย โอ้สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพ่อหนุ่มไปไหนอะ
เออผมหิวอยากกินข้าวอันนี้สเต็ก ไทยสเต็ก
อุ้ยวันนี้อะร้านมันปิดแล้วป้าขายหมดแล้วลูกค่อยมาวันหน้าวันหลังใหม่นะ
วันหน้าวันหลัง เอ๊ะ อ๋อคือพรุ่งนี้มาเหรอครับ
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันหน้าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันอื่นก็ได้ลูก
เออ วันหลัง อะไรครับวันหลัง วันหลัง
วันหลังก็เหมือนกันค่ะพี่ หมายถึงโอกาสหน้า ไม่ใช่วันถัดไปจริง ๆ
จะมาใหม่นะลูกนะค่อยมาใหม่นะ
โอโอเคสวัสดีครับ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
สำหรับคำว่าวันหน้าหรือวันหลัง หรือวันหน้าวันหลังเป็นสำนวนไทย ซึ่งหมายถึงโอกาสหน้า อาจหมายถึงวันพรุ่งนี้ หรือไม่ใช่วันพรุ่งนี้ก็ได้ แต่เป็นวันถัดไปจากวันนี้นั่นเองครับ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
โอ้ห้องสวยมาก อืมโอ้ ไม่มี Wi-Fi password อยู่ไหนอ่ะ เอ่อ ฮัลโหลครับ เอ่อ Wi-Fi password อยู่ไหนครับ หลังตู้เย็นเหรอครับ เอ่อ ไม่มีครับ เอ่อ can you เอ่อขึ้นมาได้ไหมครับ please โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เอ่อ Wi-Fi
นี่ไงคะหลังตู้เย็น
หลัง อ้าว แล้วแล้วอันนี้หลังตู้เย็น
อันนี้จะเป็นด้านหลังตู้เย็นค่ะ คนไทยจะเรียกว่าบนตู้เย็นหรือหลังตู้เย็นก็ได้
อ้าวผมไม่รู้เลย งงไปหมด โอ้โอ้ขอบขอบคุณครับ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
ครับ คนไทยเรียกบนตู้เย็นและก็หลังตู้เย็นเพื่ออาบอกตำแหน่งของสิ่งของต่างๆนะครับ แต่ในบางครั้งคนไทยก็คลุมเครือนะครับ เรียกบนตู้เย็นเรียกหลังตู้เย็นมั่วกันไปหมด เพื่อลดความสับสนนะครับ ควรเรียกสิ่งที่อยู่ด้านบนตู้เย็นว่าบนตู้เย็น และเรียกสิ่งที่อยู่หลังตู้เย็นว่าหลังตู้เย็น เพื่อลดความสับสนในการพูดได้ครับ ขอบคุณครับ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
ทานได้ตั้งแต่น้องหนึ่งขวบอร่อยเหมือนซีอิ๊วขาวทั่วไปเลย สูตร gluten free ไม่เติมเกลือน้ำตาลผงชูรสและสาร
อืม ข้าวใส่ซีอิ๊วขาว อู้อยากกิน อืม อ่า ถึงแล้ว เออคุณครับ
ว่าไงคะ
เออซีอิ๊วขาวอันไหน
ซีอิ๊วขาว นี่ค่ะซีอิ๊วขาว
เออแต่ทำไมสีดำครับ
อันนี้แหละค่ะเรียกว่าซีอิ๊วขาวเพราะว่าซีอิ๊วขาวมีสีที่อ่อนกว่าซีอิ๊วดำซึ่งซีอิ๊วดำเนี่ยจะมีสีที่เข้มกว่านี้ค่ะอันนี้ก็เลยเรียกว่าซีอิ๊วขาว
โอ้โอ้ ขอขอบคุณ อ๋ออ๋อ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
ครับ ในส่วนของซีอิ๊วนะครับ ก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำ ส่วนในชื่อของการเรียกนะครับ ก็เรียกตามขั้นตอนการผลิต ซึ่งซีอิ๊วขาวเนี่ยมีสีที่อ่อนกว่าซีอิ๊วดำจึงเรียกว่าซีอิ๊วขาวนั่นเองครับ
เรียนรู้ภาษาไทยไปกับมิสเตอร์จอห์น
และอย่างที่เราได้ดูกันไปนะครับว่าภาษาไทยนั้นเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากและมีความกำกวมบ่อย ก็ผมครับมิสเตอร์จอห์นการท่องเที่ยววันนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าภาษาไทยนั้นมีความซับซ้อนมากแค่ไหน และเราต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการทำความเข้าใจภาษาไทย ขอให้ทุกท่านสนุกกับการใช้ภาษาไทย และใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องครับ สวัสดีครับ